สวัสดีครับท่านผู้ชม NotebookSPEC TV วันนี้นำเสนอมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ และหลายๆคนรอคอยมานานแสนนาน นั่นก็คือมหกรรมฟุตบอลโลก 2014 ครับ 4 ปีจะมี 1 ครั้งนะฮะ และคนรักกีฬาหรือคอกีฬานี่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง แต่ชาว NotebookSPEC อย่างเราครับ ก็ไม่สามารถพลาดได้เช่นกันฮะ เพราะว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับ มีเทคโนโลยีล่าสุดในวงการกีฬามานำเสนอกันด้วยนะครับ นั่นก็คือเทคโนโลยี โกลไลน์ ฮะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับแต่ละชาติเรามาดูเทคโนโลยี โกลไลน์ กันก่อนนะฮะ โกลไลน์ ครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Hawkeye โกลไลน์ นะครับ เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่นำมาช่วยในการตัดสินฟุตบอลให้มีความเที่ยงธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ เทคโนโลยีนี้ครับใช้กล้องจับภาพความเร็วสูง 7 ตัวครับ จับภาพจากมุมสูงรอบเขตประตูแต่ละฝั่งนะฮะ รวมเป็น 14 ตัวต่อ 1 สนาม โดยกล้องแต่ละตัวจะมีขอบเขตการจับภาพเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ จากนั้นครับกล้องเหล่านี้จะส่งข้อมูลภาพไปยังคอมพิวเตอร์ส่วนกลางครับ ซึ่งติดตั้งระบบ Hawkeye อยู่ และจะบันทึกคำนวณทิศทางของลูกบอลนะครับ หากกล้องตัวใดตัวหนึ่งครับสามารถจับภาพได้ว่าลูกบอลผ่านเส้นประตูเข้าไปแล้วฮะ คอมพิวเตอร์จะส่งสัญญาณให้นาฬิกาข้อมือของผู้ตัดสินครับที่อยู่กลางสนามเนี่ยฮะ สั่นเตือนภายใน 1 วินาที นอกจากนี้ครับยังส่งสัญญาณภาพช่วงที่ลูกบอลเข้าประตูไปแล้วครับ เข้านาฬิกาข้อมือให้ผู้ตัดสินดูอีกด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางครับที่จะทำให้การดูฟุตบอลสนุกมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจะไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันแต่อย่างใด เรามาดูกันที่ข้อมูลทั่วไปในการแข่งขันกันบ้างครับ32 ทีมกับ 8 กลุ่มนะฮะ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะมีตัวเต็งดังนี้เลยนะฮะ กลุ่ม A ครับ บราซิลแน่นอนครับ เจ้าภาพครับ ส่วนกลุ่ม B จะเป็นสเปนกับเนเธอร์แลนด์ กลุ่ม C ครับ โคลัมเบียน่าจะมานะครับ โดยมีไอวอรี่โคสต์กับญี่ปุ่นเป็นตัวสอดแทรก ส่วนกลุ่ม D ครับ จะเรียกว่า Group of Death เลยก็ว่าได้ เพราะมีทั้งอุรุกวัย อังกฤษและอิตาลี กลุ่ม E อาจจะเป็นงานง่ายสำหรับฝรั่งเศสนะครับ เพราะมีเพื่อนร่วมกลุ่มอย่างสวิตเซอร์แลนด์ เอกวาดอร์ และฮอนดูรัส ส่วนกลุ่ม F จะมีอาร์เจนตินาเป็นตัวชูโรงนะฮะ กลุ่ม G ฮะอีกหนึ่งกลุ่มที่อันตรายเหลือเกินครับ เยอรมันกับโปรตุเกสมีสหรัฐอเมริกาเป็นตัวสอดแทรก ส่วนกลุ่ม H ครับจะมีตัวแทนที่น่ากลัวจากเอเชียของเราอย่างเกาหลีใต้นะครับ ร่วมกลุ่มกับเบลเยียมและรัสเซีย โดยโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดครับติดตามได้ใน NotebookSPEC ได้นะครับ เราจะแปะลิงก์ไปให้ด้านล่างนะฮะ ส่วนตัวเต็งในการแข่งขันครั้งนี้ครับ เต็งหนึ่งครับสื่อหลายสำนักคงยกให้กับบราซิลเจ้าภาพนะครับ บราซิลชุดนี้ไม่ได้ชุดคลาสสิกอย่าง Triple R ในสมัยก่อนแล้วนะ ทั้งริวัลโด โรนัลดินโญ่และโรนัลโด แต่ยังมีเนย์มาร์ครับ นักเตะของบาร์เซโลนาเป็นตัวชูโรงครับ ส่วนสเปนครับแชมป์โลกครั้งที่แล้วนะครับคงเป็นเต็ง2นะครับ โดยครั้งนี้ครับวิเซนเต้เดบอสเก้ผู้จัดการทีมครับเรียกนักเตะมาอย่างครบครันนะฮะไม่ว่าจะเป็นอิเก้กาซิยานะครับเซร์คิโอรามอสชาบี้ลองโซหรือแม้แต่เฟอร์นันโดตอเรสก็ติดมาด้วยนะครับ เต็ง3นี่มีตัวเต็งร่วมกัน 2-3 ทีมเลยนะฮะและหนึ่งในนั้นคือทีมขวัญใจมหาชนอย่างอังกฤษนะฮะและทีมชุดนี้ครับนำทัพโดยนักเตะลิเวอร์พูลถึง 5 คนนะครับแต่ก็ยังมีเวนรูนี่เป็นตัวอันตราย อิตาลีครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจเพราะมีกองหน้าจอมเกรียนอย่างมาริโอบาโลเตลลี่โดยมีอังเดรปิโลและเจนจิบุฟฟอนเป็นตัวเก่าคอยชูโรงรุ่นน้องนะฮะ เยอรมันก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งทำสถิติมากมายเหลือเกินในปีที่ผ่านมาอย่างมานูเอล นอยเออร์ ฟิลิป ลาม โทมัส มุลเลอร์ หรือโทนี่ โครส และนี่ครับเป็นภาพรวมของฟุตบอลโลก 2014 ที่กำลังจะเกิดขึ้นกลางเดือนหน้านะฮะ สาวกเทคโนโลยีและสาวกกีฬาห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
Jogue lá no alto, lado a lado.